สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะกับ Rich at Home ก็ วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำการแจก True Money Wallet กันแล้วนะคะ เย้ ก็หลังจากห่างหายกันไปนานวันนี้ก็จะมาแจกกันอีกแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ตั้งตารอ ก็ วันนี้ก็จะมาแจกจำนวน 10 รางวัลนะคะ รางวัลละ2 wallet เนาะ ก็ สำหรับกติกาของวันนี้ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ย ทำการบอกวันเกิดของตัวเองคือวันแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ True Money Wallet ของเพื่อนๆได้เลย เราก็จะมาแจก 10 คนที่เร็วที่สุดนะคะ ก็ให้เมนไว้ใต้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็สามารถกดได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนการแจก Wallet หรือว่าคลิปวิดีโอสอนหาเงินฟรีใหม่ๆในวันถัดไปนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ